สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้อยู่ในช่องของติ๋มกุสุมา ลำเพลิน Official คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง มื้อนี้เอื้อยมายามโอ้ดีใจคักกำลังนอนหิวข้าวอยู่พอดี เอื้อยซื้อตำบักหุ่งมา ปิ้งไก่มา หอบความฮักความแพงมาหาน้องจักแบน ได้ยินข่าวว่าน้องล้มว่าซั่น มาถามข่าว
ห่วงเมื่อคืนนี่ว่าสิบ่คิด
ล้มพี่น้องล้มแม่ติ๋มล้มเพราะว่าไปซักอันหลังจากกีฬาสีแล้วเลยไปซักผ้า
มันบ่ได้กินข้าว
ซักผ้าแล้วบัดนี้อั่น
โทรไป
มันอั่น แฟบมันอั่นติดอยู่พื้นรองเท้ามันมาล้มอยู่หน้ายายแหลม ล้มอยู่หน้าห้องยายแหลมนั่นล่ะก็เลยเจ็บขา
มันบ่เป็น
ก็เลยบอกว่าซื้อเหล้าขาว มีน้ำตาลอยู่นี่ว่าซั่นผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าให้กินเหล้าขาวว่าซั่นบ่แม่นว่าอยากกินเดะ ซื้อเหล้าขาวใส่น้ำตาลก็เลยซื้อเหล้ามากักหนึ่งล่ะมากิน แต่ว่าก็บ่กินพอกักดอกล่ะว่ามันสิเมา กิน ประมาณครึ่งแก้วนี่ล่ะใส่น้ำตาลโคเล่โคเล่ใส่กิน
มันแม่นหวานปานหยังบ่
เอาเอื้อย ข้อยได้ยินข่าวว่าเจ้าไปบวชอีหลีติ
เอากลับไปจำศีลนำเพิ่น
แม่นบ่
ไปจำศีลนำคุณแม่สุภาพเมื่อคืนเนี่ย
เออ
เป็นวันพระวันศีล เลยไป พอดีใส่ชุดขาวได้ก็ที่ว่าน้องโทรไปว่าเอื้อยอยู่ไสว่าอยู่วัดนั่นน่ะเจ้าไปหยังจำศีล
เออ เออ
บัดว่าข้อยหิวข้าวทั้งสิคิดนำน้องบัดนี้ทั้งก็สิจำศีล
เออ
แต่ว่าบ่ได้มาเจ้ามาจนบ่ได้มามื้ออื่นเช้าพู้นแหล้วก็เลยว่า โอ้ยซั้นดอกทั้งสิคิดนำน้องว่าย้านน้องบ่ได้กินข้าวบ่มีรถ
เออ
ก็เลย ตัดสินใจนั่งใหม่บัดนี้ก็เลยมื้ออื่นเช้าจั่งสิ ไปหาดอกจั่งสิโทรหาพอดีออกวัดมามื้อเช้า หกโมงเช้ามาอาบน้ำก็กดหาน้องก็บ่รับจักเทื่อโทรหาพิมพ์หาก็บ่อ้าว มันจั่งใดบัดนี้มันเครียดให้เอื้อยมันจั่งใดบ่ได้ซื้อข้าวไปให้แต่มื้อคืนมื้อวานนี่ก็คนเขาไปวัดแล้วเนาะจำศีลแล้วเนาะ
เออ
มื้อวานนี่ ก็ไปนั่งภาวนาไปนั่งนำเพิ่น ก็ได้สำบายใจ ภาวนาเมื่อคืนนี่อยู่นำอยู่คืนนี่ไม่ออก รวมทั้งเบิดทั้งพอออกเจ็ด
จักคนวัดใดล่ะเอื้อย
นี่วัดในใกล้ๆบ้านคุณแม่สุภาพมานี่
เออเออเออ
เอิ้นเอิ้นเอิ้นวัดนั่นก็วัดทงลมว่าซั่นบ่หรือวัดหยังนี่ล่ะ
อยู่ใกล้ๆเรานี่แม่นบ่
อยู่ใกล้ๆเรานี่บ้าน ผ่านไปก่อนที่เข้าบ้านเพิ่น
บ่แม่นหม้องอั่นไปทอดอั่นผ้าป่าน่ะบ่แม่นบ่
บ่แม่นบ่แม่นอันโอ้บ่แม่นวัดทุ่งบ่แม่นทอดผ้าป่าอีกหม้องหนึ่งบ่แม่นบ่ออกไปทางทุ่งบ่แม่นบ่ อันนี้มันอยู่กลางบ้านนี่แหมเลยเลยนี่ไปนี่แหม
ใกล้ๆเรานี่แม่นบ่
อันวัดนี้ต่างหากแล้วก็สิไปบ้านแม่สุภาพก่อนที่เข้าบ้านแม่สุภาพนี่อีกวัดนั่นอยู่หม้องตรงข้ามกับอันหนองน้ำใหญ่ๆมาตรงนี้บ่แม่นวัดทางทางนี้เดะบ่แม่นทางขวามือเดะทางขวามือที่เพิ่นสร้างอันนี้ต่างหาก แล้วก็วัดอัน
บ่บ่แม่นวัดที่เราไปถวายขี้ดินแม่นบ่คนละวัดบ่
คนละวัด คนละวัด
อ๋อ
อันวัดที่ว่าไปอันที่ว่าเพิ่นเฮ็ดวังหันมันอยู่ทางพุ่นบ่แม่นบ่อยู่นอกๆทุ่งบ่
เออเออเออ
อันนี้มันอยู่ในกลางบ้านนี้ อีกวัดหนึ่งก็เลยบ้านแม่สุภาพไปอีก
เออ
มันสิมีสี่วัดบ่แต่ว่านี่ไปนี่วัดนี่นี่ย่างมา
วัดติด มันสิเป็นน้ำมัน
หนองน้ำ
หนอง มันสิเป็นหนองน้ำมัน
อยู่ทางหน้า วัดวัดกลางบ้านเลย
บ้านป๋าอำนาจบ่
เลยเออเลยเลยบ้านปะ
เลยเลยเลยเข้าไปบ้านป๋าอำนาจอีกแม่นบ่อ๋อจำได้ละ
เลยเลยบ้านปาอำนาจไปอยู่ตรงนั้นแต่ว่าวัดนั่นอยู่ทางข้างอันทางหนองน้ำไปทางต่างหาก
เออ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  แต่ว่าวัดใหญ่อยู่แม่นบ่
ใหญ่อยู่
ข้อยก็บ่ได้อ่านชื่อวัดจักเทื่อ
เข้าไปในหั้น แต่ก็จักวัดหยังเพิ่นย่างมาแต่บ้านแม่สุภาพย่างมามันก็เข้าอั่นมาเข้าประตูตัวน้อยน้อยบันไดขั้นน้อยน้อยเข้าไปนะอยู่ทางในหั้นนะบัดนี้ก็พอตะเว็นก็ย่างกับแม่สุภาพก็ย่างเพิ่นว่าก็เลยว่าเออตามออกมาย่างทางนอกนี่ลูกซั้นมาย่างเรานั่งอะไรกันก็เลยย่างค่อยย่างก้าวไปพุทโธย่างย่างไปย่างกับเพิ่นอ้อมคล้ายคล้ายกับย่างเพิ่นก็บ่ได้ย่างจงกรมแต่ว่าเรามาย่างออกมาเองย่างกับเพิ่นนี่ล่ะออกอยู่ในหั้นก็
อ๋อ เออ จิตจิตจิตสงบดีบ่เอื้อย
โอ้มันอันนั้นนั่นดีอยู่ว่า
บ่จิตเจ้านี่แหม
จิตว่ามันก็ <laughs> มันก็ถือว่าก็ถือว่า
นั่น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 
มันก็บ่แม่นว่าสงบบัดนี้มันน้องมาโทรไปนี่มันยิ่งเฮ็ดให้บ่นั่นสงบอันอีกว่าหิวข้าวเอื้อยว่าซั้นเจ้าอยู่ไสนี่นะบัดนี้ฮึซั้นก็อยู่วัดตั่วว่าซั้นว่ามาเจ้าไปหยังจำศีลซั้น
เออ อืม แม่ชีแม่ชีไปบวชแต่ว่าแม่ชีอันแม่แม่ออกน้องนี่หิวข้าวว่าซั่นเถาะ
แม่น้องหิวข้าวบัดนี้
แทนที่สิไปเพลให้เอื้อยแม่นบ่
ว่าแทนที่ไปเพลนี่เอื้อยบัดนี้
โอ๊ยไปบ่ได้ดอก
อันน้องบัดนี้มาคิดว่าน้องบ่มีรถมาบัดนี้หิวข้าวซั้นเจ้าออกมาง่ายบ่แหล้วก็บ่ได้ออกง่ายยังว่ามาจำศีลมื้ออื่นเช้าพู้นแหล้วซั้นว่า
เออเออ
มันก็นั่งคิดนำน้องนำบัดนี้เอ้าเป็นเป็นเป็นไปคิดไปสิไปจั่งใดบัดนี้ซั้นดอกว่าอันโทรศัพท์ก็เลยผ่อนเสียงลงผ่อนนั่นลงลงบ่อยากอันนั้นบัดนี้ตอนนั้นหนึ่งหั้นตอนหนึ่งหั้นมันไผโทรบ่แบบเบอร์เบอร์เบอร์บ่ได้เบอร์นั้นดอกมันขึ้นศูนย์ศูนย์ก็คือรู้ว่าอันนั้นก็ปิดแล้วก็นั่งภาวนา
อืม
ตื่นตีสามครึ่งเพิ่นก็ตีนั่นแล้วก็มาพระเพิ่นก็พามาเทศน์มาแล้วก็นั่งปิดไฟเบิดแล้วก็นั่งภาวนาประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
นั่งอันนั้นอยู่หั้นครึ่งชั่วโมงพอดีตีสี่ครึ่งบ่บ่แม่นว่าครึ่งชั่วโมงมานั่งอยู่หั้นสงบจิตอยู่หั้นแต่ว่าตีสามครึ่งหั้นลุกสามครึ่งลุกลุกขึ้นมาแล้วก็ทั้งมันก็บ่ได้นอนหลับง่ายเนาะนอนยามคืนก็นอนพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาอยู่หั้นล่ะฝนมันตกแรงเมื่อคืนแต่ก็ผู้เฒ่าเพิ่นก็เที่ยวปลุกกันไปเข้าห้องน้ำไปหยังนั่นล่ะฝนตกแรงเมื่อคืนนี้เราก็นอนบ่สะกางจ่มให้เรียงกันเจ็ดคนเมื่อคืนนี้อยู่หั้น
อืม
มาตีสามครึ่งก็ลุก
ข้อยว่าจั่งใดเจ้าก็บ่สงบดอกบ่แม่นเรื่องข้อยดอกข้อยว่า
ว้ายแม่นเรื่องหยังเอาสิคิดเรื่องหยังบัดนี้
บ่บ่บ่ข้อยข้อยได้ยินข่าวอยู่เดะเอื้อย
<laughs> ข่าวหยังข่าวหยังข่าวหยัง
เจ้านี่เกินไปแล้วเด้อเจ้านี่เด้อ
<laughs> ข่าวหยัง
สาเหตุที่เจ้าไปบวชนี่สาเหตุที่เจ้าไปบวชนี่
นี่เว้าดีๆเว้าดีๆมันบ่ได้อั่นอื้อบ่ได้ไปคิดหยังมากมายปานนั้น
บ่บ่
จำศีลภาวนาก็ต้องมามาจั่งซี้เราไปได้จั่งซี้ก็บ่ได้คิดหยังมากมายดอก
พี่น้องมื้อสุดท้ายมื้อปิดวงพี่น้องเลาอกหักจากผู้บ่าวส่ำน้อยเขาไปมีผู้สาวใหม่บอกเขาท่าเขาก็บ่ท่าแหล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> อืม
ตะเล็ดโตนเอื้อยอั่นแม่ติ๋มร้ายอือเลาอกหักตั่วหาหาทางไปบวชหลายเที่ยแล้วบัดนี้แม่สุภาพก็เลยชวนบัดนี้เลยได้ทีเลยบัดนี้อกหักไปบวชพี่น้องตะเล็ดโตนชาติ
โอ้ยได้โอกาสตั่ว
เอื้อยมันมีผู้สาวใหม่อีหลีติมันเป็นจั่งใดเอาเว้าให้ข้อยฟังดู
ก็ มันสิมีใหม่ตั่วไผอยากมีใหม่ก็มีไป
ตะเล็ดโตนมันเด้อพี่น้อง
มีไปโลดเราก็เราก็หาใหม่เราไปนั่งจำศีลภาวนาใจจิตใจมันสงบไปบ่ได้
สงบบ่บัดนี้
สงบสงบอยู่
บ่
<laughs> ตอนตอนอยู่มันก็สงบอยู่ตอนออกมามันก็บ่สงบ
เออ เบิ่งดูพี่น้องอกหักจากผู้บ่าวส่ำน้อย
เออ
เจ้าคุยจักคนตอนนี้
ฮะ
คุยจักคนตอนนี้
คุยบ่คุย
หนึ่งอ่าอะไรมาอะไรมา
หนึ่งสอง
บักใดแหน่บักใดแหน่อ้ายใดแหน่
สาม เดี๋ยวหนึ่งสอง
อื
สามสี่
อ
มีประมาณห้าคน
อกหักจากอ้ายใดอ้ายใหญ่รึอ้ายน้อยอ้ายแรกรึอ้ายสอง
อืม <laughs>
จำบ่ได้แล้วเดะหลายคนหลาย
ก็คือผ่านไป แต่ว่าแต่ว่าอย่าคิดเด้อว่ามันสิบ่อันนั้นมัน
เออ
มันก็กลับคืนมาอันนั้นเราคือเก่า
นั่น
อืมมานั่นคือเก่า
ติดใจผู้สาวเฒ่าอะ
เออ มันก็กลับมาอันนั้นคือเก่าแต่ว่า
เบ้ ย
ขนาดว่ามันเอา มันเอาไปอั่นเขาว่า ผมบ่ได้บล็อกแต่ว่านั่นบล็อกแต่หนสุดท้ายมันก็พิมพ์มาฮ้อมานั่นกัน
เออ
มันคือมันเจ็บแล้วมันก็เราก็บ่ต้องก็คุยธรรมดาเพราะว่ามันเจ็บแล้วเรามีคนใหม่ไปไป
เออก็สร้างหัวเขาเถาะก็ปล่อยเขาไป
เออมันก็ไปปล่อยให้เราไปนั่นมาแล้วก็ไป
เออ อยากคุยไผก็คุยเจ้าก็เว้าไปตั่ว
บัดนี้ก็เลยคุยเออ เราก็คุยไปบัดนี้เราก็เลยว่าเออบัดนี้มันมันอันนั้นไปแล้วเราก็เป็นเพื่อนเป็นนั่นกันธรรมดาคุยกันธรรมดา ไปลำแถวนั้นก็เอออยากมาหาก็มาบ่อยากมาก็แล้ว
อืม
เราก็
เห็นกันกับเขาจักเที่ยบ่รึคุยใน LINE ในแชตซื่อซื่อ
คุยเปิดโทรศัพท์นั่นล่ะเปิดกล้องเปิดหยังธรรมดานี่ล่ะ
เออ
เปิดหน้าเฟซหน้า LINE ธรรมดานี่ล่ะ
อื ม
บ่ได้ไปอันนั้น
เออ
คุยกันธรรมดา เปิดกล้องเปิดโทรศัพท์คุยนั่นล่ะ บัดนี้พอนั้นมาละ โอ๊ย มันก็อยากสายเกินแก้บัดนี้ก็คุยกันธรรมดาบัดนี้
อืม
เจ็บแล้วก็ต้องจำบัดนี้
ป๊าดแม่นอีหลีติ
เจ็บแล้วต้องจำ
ผู้ชายไม่ไรเท่าใบพุทราพู้นแหล้วเจ้า
<laughs> มาคิดนำน้องก็คิดนั่นล่ะ
เออ
น้องโทรไปเมื่อวานนี่ ก็เลยว่าทางน้องว่าเออน้องหิวข้าวบัดนี้ตายบัดนี้เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ รถมันก็แฮ่งบ่มีอยู่หั้นบัดนี้ซั้นเนาะ
มื้อวานยืมรถยายนุ้ยไป ไปซื้อนี่ไปซื้ออั่น
บ่ ซื้อหยังล่ะ
ซื้อข้าวผัดกะเพราใกล้ใกล้นี่ล่ะ
อืม นี่ร้านนี้
แม่นร้านตุ้มโฮมใกล้ใกล้
คันว่าใกล้ก็ย่างไปก็ได้
โอ๊ยย่างบ่ได้ข้อยบ่มีปัญญาย่างคือเจ้าดอก
โอ๊ย บ่มีปัญญาย่างออกจากโดมไปหั้น หม้องต้นตาลนั่น
โอ้ พี่น้องอกหักอีหลีสรุปคืออกหัก แล้วก็หนีไปบวชไปบวชสองมื้อแกมันบ่มุมว่าซั้นจิตบ่สงบ อ่ะ คลิปนี้น้ำจิ้มรอถามกันว่าอกหักอีหลีพี่น้องเออเอออ่าบ่เป็นหยังเอื้อยสู้ๆเด้อขอบคุณทุกกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
Subscribe
เออ
กดติดตาม คนที่เคยติดตามก็นี่แหละที่ถาม
ให้ช่อง
เอฟ ซี ถามว่าเออแม่ตำไปไสกับแม่ติ๋มคือบ่ใครอ่าถ่ายคลิปบ่ใครนั่นจั่งซี้จ้ะมันก็บ่มีโอกาสได้มาหาเนาะอ่าก็เลยหา
มื้อนี้คลิปแรกคลิปแรกมื้อนี้คลิปแรก
หาก็มานี่ล่ะถ้ามื้อนี้ก็บ้าคิดนำน้องก็คิดบัดนี้ก็ตื่นเช้ามาก็พอลาสิกขาได้ก็มาอาบน้ำ
โอ้ลาสิกขาพุ่นนี้เพิ่น
เอ้ย
เออเออเออ
โอ้โทมันสิลาให้ได้คำเว้าเพิ่นพาเว้าดีเด้อบ่แม่นว่าสิลาง่ายๆเด้อเว้าจากลาจากพระแล้วเพิ่นมานั่นแล้วก็แม่ออกพามานั่นอีกเด้บัดนี้
เออ
ดอกไม้ดอกตอกพาลานั่นนี่ลาแล้วล่ะลูกเอ้ยบัดนี้ โอ้สำบายใจอยู่บัด
อ่ะโอเคคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันพี่น้องขอบคุณค่ะ
ว่าลงถูก
มาลง